พี่ดาเองเนี่ยเป็นคนพื้นเพอยู่ที่จังหวัดตราดเกาะหมากนะคะ คุณตาคุณยายอยู่ที่นั่นเป็นเจ้าของกิจการสวนมะพร้าว เป็นหนี้มากๆไม่มีทางออกก็ต้องขายบ้านขายบ้านแล้วก็แยกทางกับสามี แล้วก็ไปอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ห้องจำได้ว่าราคาประมาณ 1,500 บาท ที่ Happy MPM เนี่ยเราสามารถมีรายได้หลายแสนต่อเดือน โดยที่เราจะไปอยู่มุมไหนของโลกก็ได้ นั่นคือความสุข 100% จริงๆค่ะ พี่ชื่อเบญญาดานิธินันทิกรนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็ว่าพี่ดาค่ะ พี่ดาเองเนี่ยเป็นคนพื้นเพอยู่ที่จังหวัดตราดเกาะหมากนะคะ คุณตาคุณยายอยู่ที่นั่นเป็นเจ้าของกิจการสวนมะพร้าว หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ขยายกิจการมาเป็นผู้ส่งมะพร้าวรายใหญ่ของจังหวัดจันทบุรี ได้เข้า เรียนที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ พอจบคณะนิเทศศาสตร์นะคะตอนนั้นอยู่ธนาคารกรุงไทยที่จังหวัดตราดตอนนั้นเนี่ยงานธนาคารหรืองานแบงค์เนี่ยถือว่าเป็นงานที่ดีที่สุดในบรรดาลูกผู้หญิงในต่างจังหวัด แต่งตัวโก้แล้วก็ได้นั่งทำงานในห้องแอร์นะคะแต่คุณพ่อไม่รู้หรอกว่ามันเป็นความทรมานพี่ดามาก แต่ด้วยความเกรงใจคุณพ่อนะคะก็ทนทำมาถึง 16 ปีนะคะ 16 ปีพี่ดามีความคิดว่าถ้าพี่ดานับแต่เงินชาวบ้านอยู่ในแบงค์เนี่ยพี่ดาจะรวยได้ยังไง แต่งงานมาได้ 3 ปี ลูกคนโตได้ 3 ขวบ ลูกคนเล็กยังอยู่ในท้อง 8 เดือน สามีตกงาน อย่างที่บอกเราต้องทำทุกวิถีทางให้มีรายได้ ก็ไปขายทุเรียน หลังจากที่เลิกงานธนาคาร ช่วยสามีขาย บางทีก็ไปเหยียบพลาด เหยียบฟุตบาทพลาดบ้างอะไรบ้างตกลงไปล้มลุกคลุกคลาน ก็เป็นชีวิตที่ช่วงชีวิตที่ลำบากมากตอนนั้นหนี้สินเยอะแยะ ไหนจะหนี้บ้าน ไหนจะหนี้รถ ไหนจะทั้งนอกระบบเป็นล้าน พี่ดาก็เลยออกมาด้วยโครงการ Early Retire ของแบงค์นะคะ พอออกมาปุ๊บพี่ดาก็มาขายประกันชีวิต ถามว่าพี่ดาดูแลกี่ชีวิต พี่ดาบอกว่าดูแลทั้งหมด 5 ชีวิต ก็คือมีตัวพี่ดาเอง สามีซึ่งตกงาน ลูกอีก2คน และคุณแม่ซึ่งนอนติดเตียงอีก1ท่านนะคะ เป็นหนี้มากๆไม่มีทางออกก็ต้องขายบ้านนะคะขายบ้านแล้วก็แยกทางกับสามี แล้วก็ไปอยู่ห้องเช่าเล็กๆนะคะ ห้องจำได้ว่าราคาประมาณ 1,500 บาทนะคะอยู่กันมีคุณแม่ซึ่งนอนติดเตียง แล้วก็มีลูกสาวซึ่งต้อง drop การเรียนมาดูแลคุณยาย แล้วก็ตัวพี่ดาเองก็กรอกน้ำถูกไหมคะ ตอนเช้า ก็ต้องไปส่งน้ำนะคะ นะคะแล้วก็กลับมาดูแลคุณแม่แล้วก็ออกไปขายประกันชีวิตชีวิตลำบากมากตอนนั้นนะคะพอดีว่าคุณแม่เสียก็เลยเหลือลูก2คนนะคะพี่ดาก็หอบลูกทั้ง2คนเข้ากรุงเทพโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าไปทำอะไรในกรุงเทพชีวิตลำบากมากแล้วก็คิดว่าไปตายเอาดาบหน้ายังไงเราก็น่าจะรอดได้รับการเชิญชวนให้มา ทำธุรกิจเครือข่ายก็ทำมาหลายที่แต่จนกระทั่งวันหนึ่งอะค่ะพี่ดาก็ได้เจอกับคุณอิ๋วหรือคุณอุศนีชานิตินะคะนะพี่ดาก็มาบริษัททุกวันเลยมาแล้วก็มาขอข้อมูลคนนั้นคนนี้เป็นอะไรแล้วก็ ดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์เรายังไงพี่ดาใช้เวลาอยู่2เดือนเต็มก็เนื่องจากประสบการณ์ของพี่ดานะคะพี่ดาบอกเลยว่าที่นี่ครบถ้วนจริงๆนะคะก็เลยทำให้พี่ดาตัดสินใจต้องเลือก Happy MPM ที่เดียวเท่านั้นเลยค่ะ1ปีผ่านไปพี่ดาได้มีโอกาสได้พบกับอาจารย์ทัชพลกุลบุตรวันหนึ่งเราจะต้องเจอเพชรให้ได้นะคะที่นี่นะคะไม่ต้องเจอเยอะนะคะมีเพชรสัก2เม็ดเขาสามารถเติบโตได้เราก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งซึ่งพี่ดาใช้ก็คือให้ความรักพี่ดาเองเนี่ยให้ความรักกับทีมงานเสมอกันนะคะไม่ว่าทีมงานอยู่ชั้นลึกชั้นไหนก็แล้วแต่บางครั้งเนี่ยคนจากสปป.ลาว recruit คนไทยคนกัมพูชาเขาได้มี connection กับคนไทยพี่ดาก็จะช่วยดูแลให้คนไหนที่จะส่งอบรมได้พี่ดาก็จะคอยส่งข่าวว่าวันนี้จะมีการอบรมที่นั่นที่นี่พี่ดาก็ช่วยดูแลแล้วก็ส่งเข้าระบบให้เป้าหมายพี่ดาต่อไปก็คืออยากช่วยคนที่ได้มีโอกาสรู้จักพี่ดา ให้เขาหลุดพ้นแบบพี่ดาบ้างนะอาจจะหลุดพ้นจากความทุกข์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอาจจะหลุดพ้นจากความทุกข์เรื่องของเศรษฐกิจนะคะทุกวันนี้เนี่ยพี่ดาถือว่าพี่ดามีความสุข 100% พี่ดาอยากทำอะไรพี่ดาก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำนะคะ อยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็กินอยากซื้ออะไรก็ซื้อนะคะเพราะพี่ดาไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอีกต่อไปทุกวันนี้เนี่ยพี่ดามีบ้านนะคะราคาประมาณ 4.5 ล้านนะคะรถพี่ดาไปดูแล้วรถเบนซ์ราคาประมาณ 4.5 ล้านคงจะเป็นของพี่ดาเร็วๆนี้นะคะ5ปีพี่ดาไปเที่ยวมาประมาณ30กว่าประเทศแล้วค่ะพี่ดาทำงานอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมี7วันพี่ดาทำงาน4วันวันจันทร์พี่ดาก็ไปนวดหน้าวันอังคารพี่ดาก็ไปนวดตัวเข้าฟิตเนสบ้างนะคะวันพุธ เงินออกก็ไปโผล่หน้าซะหน่อยให้เขารู้ว่าเอ้ยทำงานอยู่นะนะคะวันพฤหัส พนักงานหยุดพี่ดาก็หยุดพี่ดาก็ไปช้อปปิ้งนะคะแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานนะคะอาจจะไปต่างจังหวัดบ้างไปต่างประเทศบ้างนะคะก็นี่คือความสุข 100% แล้วที่สำคัญ อีกอันหนึ่งซึ่งพี่ดามองว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ที่ดีที่สุดในการทำ Happy MPM ก็คือสุขภาพแข็งแรงเวลาไปตรวจอายุเซลล์เนี่ยอายุเซลล์พี่ดาอยู่ที่ 48 มันเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่พี่ดารู้สึกว่าพี่ดาได้จาก Happy MPM ความสุข 100% อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ดามองไปถึงว่าถ้าวันนี้เนี่ยพี่ดาไม่อยู่แล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่ารายได้ ของพี่ดาทั้งหมดจะมอบเป็นมรดกให้กับลูกได้นะคะไม่ใช่เฉพาะลูกนะคะ ลูกแล้วก็ตกทอดไปถึงหลานแล้วก็อีกไม่รู้กี่ชั่วคนวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ดายังคงทำงานธนาคารอยู่ วันนี้เนี่ยถ้าเรา เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงของธนาคาร แต่เราก็ไม่สามารถที่จะมอบมรดกนี้ให้กับลูกเราหลานเราได้ เพราะว่าด้วยความจำกัดเรื่องของอาชีพวันนี้ถ้าคุณได้มีโอกาสเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Happy MPM นะคะ มรดกทางธุรกิจนี้สามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกกับหลานของคุณได้อย่างไม่มีวันจบสิ้นเลยค่ะ